สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบเพาะกับซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กา ลงมาเบิ่งพ่อน้องแทนไทยหัวหน้าพี่น้องเอาน้ำเขียวพี่น้องเอาน้ำเขียวแล้วก็เอาน้ำเย็นลงมาส่งให้เพิ่นแล้วก็ดีโดพี่น้องเอ้ยน้องสาวซื้อมาให้แต่อยู่บ้าน พูนลูกชายลาแม่บอกให้มายืนอยู่พี่ลูกหลาแม่บอกให้มายืนนั่งกินอยู่พี่ไหมมันแดดไหม พอน้องแทนเพื่อไทยหัวหน้าคนเดียวพี่น้องพูนแต่บ่ไทยผู้แหละผู้หางย่างอยู่พี่น้องย่างอยู่อันพายนะพี่น้องขาวๆอันเด็ดนะขาวๆนะ พอน้องแทนยังบ่ทันห้องก็เครื่องนะกายเครื่องลงไป น้อยหนึงแต่อยู่เทิงนี่อาจมื้อนี้อาจสิแล้วอีก3ไห้นี่ แล้วก็มื้ออื่นเพิ่นอาจสิลงพายพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนพายซอยนำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แกมันได้บอกมัน บอกบ่ถือพี่น้องเอ้ย กะสงสารอยู่สงสารพ่อน้องแทนเพิ่นไทยคนเดียวมา3มื้อนี้แล้วพี่น้องเอ้ย น้องเอิญเพิ่นว่าเอ้าไทยหน้าได้ยังบ่แล้วนะโอ้ยหน้าเป็นธงเนาะพี่น้องใส่แล้วได้อ่านพังนะก็คือเขาอัน พ่อแม่น้องอ้ายพี่น้องเอ้ยซุเพิ่นก็ไทยหุ่นหน้าแล้วแต่ว่าเพิ่นเฮาก็มาโตกะเมื่อวาน นี่แหละเนาะอ้าย มาโตกะเมื่อวานนี่พี่น้อง โตกะเมื่อวานนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้พ่อดอก พ่อแม่น้องอ้าย เพิ่นก็มาตกเมื่อวานนี่ มื้อนี้ไทยหุ่นนาเพิ่นก็เห็นหมู่ไทยเพิ่นก็เลยไทย มันแล้วเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เอารถน้องสาวลงมาน้องสาวเพิ่นมาจากกรุงเทพได้หลายมื้อเลยแหละ เอารถน้องสาวลงมา สงสารพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นอยากได้หยังก็โทรขึ้นหาแม่น้องแทนให้แม่น้องแทนเอาลงมาให้ แม่น้องแทนก็เอาลงมาให้พี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อน้องอ้ายเป็นคนไทยบ่นะหรือเจ้า อ้ายเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้องเพิ่นคิดว่าหน้าเพิ่นบ่แล้วแล้วมันบ่แม่นหน้าเพิ่น <laughs> หน้าแม่น้องแทน ชุเพิ่นนะพาก็ขึ้นแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไทยมือเดียวก็กายพ่อน้องแทนพุ่นละเพราะว่ารถไทย2คันชุเพิ่นนะแต่ว่าอันนี้ก็มีอยู่2คันค่ะบ่มีผู้ใดมาไทยซอยหั้นนะพี่น้องอันนี้ก็ รถไทยก็2คันค่ะบ่มีผู้ใดมาไทยซอย ก็สงสารอยู่สงสารผัวตัวเองกับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซะ มันจำเป็นพี่น้อง
ลบได้
<laughs> ให้น้องเอิญเพิ่นลงมาเอาอันนะพี่น้องเอามักต้องกับมักมี่พี่น้องเอ้ย เขาโพด ไทยเพิ่น ขนาดอัน ยามดำนี่อ้ายเอ้ยฝนตกนี่ว้ายน้ำขาวจากจานมาได้นี่
ว่านะ
ฝนตกลงมานี่นะ
ก็อัน ลงไปนี่ฮอดตัวคัดท้ายขาดกูบอก
แม่นแล้วก็เกี่ยวขึ้นผู้อีกได้
เกี่ยวคือทางไหนปุ๊
แม่นเกี่ยวคือผู้อีกก็บ่หลายปานใด เกี่ยวคือผู้ก็ประมาณ 3-4 ไร่นี่แหละ เกี่ยวขึ้นมานี่นะ มันสิมีหัวเขาขันไว้อยู่ดอกหั้นนะ นั่นแหละ
เออมันใช่แน่ได้ก็ว่านั่นน่ะมันพอสิฮู้
สบาย นั่นแหละ
อันนี้เป็นจังน่ะคือไม้นั่นแหละน่ะเสียบแกแดงฮะ
อ๋อบ่เสียบแกแด้นะคือว่าบ่ช่วงเขามาแทกหน้าหันเด้แล้วเขาเสียบไว้หันเด้
ก็แม่น
เออ
มันไปเขตมันให้นี่มันบ่มีหน้าที่มันต้องมีหัวใจทางน่ะ
อืม
มันจะสิฮู้ว่าเออตัวใดเป็นของไผหั่นนะ
เลียนให้ลงไปเลยหอดพายแล้วก็สิเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็มันสิมีก้นน้องก้นพายเฮาแล้วก็คือหน้าอีกได้ค่ะ มันเป็นบุ้งอันนั้นก็แม่นคือกันนั่นแหละ มื้ออื่นก็อาจสิฮู้แหละมื้ออื่นชุเจ้าแล้วอีดอกนี่
ว่า
แล้วดอกพากระทายแต่เช้า สงสารผัวตัวเองก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาสองทง3 ปีนี่จักสิได้ส่ำใด ถ้ามีเงินก็แม่นแทนก็สิจ้างเอาอยู่พี่น้องเอ้ยเงินเดือนเพราะว่าเงินเดือน YouTube ก็แม่นแทนก็บ่ได้ 2-3 เดือนแล้วพี่น้อง ก็สิเอาเงินจ้างก็ จะสิแนวใดพี่น้องเอ้ยจ้างซอยอันพ่อน้องแทนนี่แหละกับซอยแม่น้องแทนนี่แหละเฮ็ดแนวใดซะ เนาะ ก็สิ สู้นี่แหละพี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนากะสู้แบบนี้มันก็ น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยก็พอมาแพงอีก เขาป่าเพิ่นอยู่เทิงพู้น เพิ่นก็เพิ่นนั่งเพิ่นอยู่ในอันโฮมไม้แหละพี่น้อง โฮมไม้อันที่ติดโนนถ่านนั่นแหละ ถ้าแม่น้องแทนไทยได้นะแม่น้องแทนลงมาไทยซอยพ่อน้องแทนอยู่อันนี้ไทยเพิ่นผัดใส่เกียร์หนึ่งแล้วเพิ่นผัดว่ามันช้าบ่ทันใจเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นผัดใส่เกียร์สอง ขอขอบคุณหลายๆ FC ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็มาให้กำลังใจครอบครัวเฮาเนาะแม่น้องแทนก็บ่มีหยังมีแต่คำขอขอบคุณนี่แหละ FC ทุกๆท่านเอ้ย ป้าลุง ห้ามมีพ่อมาเลยลูกลิงแม่ลูกลิกลิก ลิกลิก เหมือดฝ่าเหมือดพ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยให้พ้นโต๊ะกับไข่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า แม่น้องแทนน่ะแซ่เขาปลูกได้2 คืนเลย2 มื้อเลยกับคืนอันกับเสือมานี่คือได้คือคืนหนึ่งแล้วพี่น้องคืนที่สองนี่นะเพราะว่า เพิ่นกะ ว่าสิเมื่อตรงน้ำโมงเนาะเพิ่นจักสิแนวใดหรือว่าเพิ่นสิเมื่อตรงน้ำโมงก่อนหรือเพิ่นสิมาไทยหูหน้าหรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า นี่ก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วผู้ กุ่มกองมาเลย กะ พองแท้เพิ่นสิว่าได้เนาะแต่อยู่นี่กะกะกันยังบ่พอดอกพี่น้อง กะกันยังบ่พอ ลา ยังบ่แล้วให้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ผู้มืดฟ้ามืดฝนมาแต่ว่าอีกบ่เฮิงกะนี่ก็จะค่ำไม่3 ค่ำอัน3 ค่ำค่ำที่7น่ะเจออนเพิ่นสิจ้างพี่น้องเพิ่นสิจ้างคนนั้น ดำหน้าแหละพี่น้องแม่งแท่นกะ นี่กะว่าสิมื้ออื่นนี่ว่าสิไปเอาน้ำมันพี่น้องสิไปเอาน้ำมันพุยก็ยังบ่ได้ พุยก็ยังอ้าวบักหล่าเพิ่นคือเฮ็ดกับแม่แบบนี้บานนี้บ่ โอ้ย อ่ะสิแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิแล้วแต่ทางอันเทิงนี่แหละยังแต่ทางลุ่มพี่น้องเอ้ยบานนี้นี่ ทางลุ่มก็ มื้ออื่นนะเพิ่นสิลงไทยเนาะ ไทยแถวพายแถวหยัง ขนาดพ่อน้องแทนเพิ่นเจ็บหลังเพิ่นก็ ต้มบานให้กินแล้วพี่น้องต้มบานให้กิน ก็ดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าดีไข้แน่ไข้กลัวบ่ได้ต้มกิน ถ้าแห้งกระเต็กมาโยกไทยโยกอันนั้นมาหยะจับรถไถพี่น้องเอ้ยแห้งกระเต็กเข้าไป ลูกชายน่ะเล่นน้ำขี้ตมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ ผู้ พูน ได้ที่ พูน พูน ยอมพี่น้องเอ้ย ยอมลูกชาย ยอมแท้ๆ อีกบ่เฮิงแมงแท่นกะสิได้ดำพี่น้องเอ้ยประมาณทิศหนึ่ง ถ้าสิฮอดประมาณทิศหนึ่งทิศปลายถ้าสิฮอดว่า แมงแท่นกะ อาจสิประมาณ2 ทิศนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ไปซื้อพุยพี่น้องไปซื้อพุยให้พ่อน้องแทนมาใส่ก้าเดี๋ยวสิถามพ่อน้องแทนเพิ่นสิแนวใดเนาะ ละ คือแม่บ่ ฮะ โอ้ย คือแม่คักแท้ลูกล่ะ คือแม่คักแท้ลูก ดีโดนะอันละ 2,000 พี่น้องเอ้ย น้ำสิเข้าหู แม่น้องแทนค่ำแล้วก็สิได้มาหาเฮ็ดอยู่ให้กิน จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังกิน มีแต่ผู้ไถหุดนา อันแม่น้องอ้ายนะ ป้านะ เพิ่นฮ้องกะมาตกกล้ามื้อวานนี้ แต่เพิ่นไถหุดไว้ซื่อๆ พี่น้อง เพราะว่าไผก็ไถหุดไว้ เดี๋ยวจักหน่อยผัดหมู่ดำหมู่หยังเพิ่นผัดสิมาไถหุดนาหั้นนะ สุดท้ายเพิ่นสิว่าแนวนี้บ่จัก แม่น้องแทนก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็อีกบ่โดนดอก <laughs> แป๊บเดียวหนึ่งกล้ายาวกับพี่น้องเอ้ย แต่อยู่บ้านโนนสูงกะ นาโมงกะ แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนยังบ่ได้เมือตกอยู่ เฮ็ดนาสองบ่อน จะสิรอดหรือบ่รอด ไหวบ่เฮ้ย <laughs> บ่ปากบ่ติง ลูกชายก็เล่นน้ำขี้ตมพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกโลดเนาะ ตกก็พอได้อันแม่น้องแทนพอได้เอากล้า ลูกชายเล่นน้ำขี้ตมพ่อไถนา โอ้ย ตายเลย เมือจั่งอาบน้ำเนาะลูก อาบน้ำสาหัวเนาะ เมือจั่งอาบน้ำสาหัว โอ้ อาบน้ำสาหัวบ่ โอ้ ถูหญ้าปะลุงก่อน ถูหญ้าปะลุงก่อนลูก สบายดี ป้าลุง น่ะ นอนคักหลาย โอ้ย น้ำเข้าหูเบิดแล้วแหละ โอ้ย เหลือแต่แข้วแท้ ไปพี่น้อง แม่น้องแทนกะสิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนกะสิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวเฮา แล้วกะโดยมาตลอดเนาะ อุดหนุนเฮามาตลอด แต่ก็บ่มีหยังตอบแทน มีแต่คำขอขอบคุณนี่แหละ ลาแล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทน